พร้อมยัง พร้อมแล้ว หนึ่งสองสามมีพระรามก็ต้องมีสีดา มีรจนาก็ต้องมีสังทอง
อ่ะ G C อ่า
มีขุนแผนก็ต้องมีวันทอง
A minor D minor
มีไก่ทองก็ต้องมีตะเภาแก้ว
G อ่ะ C อีกรอบหนึ่งลูก
มีหนุมานมีสุพรรณ
A minor
ช้างมีพระเจ้าตากก็ต้องมีสาครมีเสื้อ
F G C A minor
จำมีพระอภัย
D minor
กาดนเฮ้ยพี่เรียบ
G
ตอนมีพระอภัยลอยแล
คอร์ด C
มีแฟนยังลังว่านามนพวกกับช้างตัวใหญ่โตเขาว่าโท
อ่า F G แล้วก็ C
สักกะ กันมีวิทมาลาก็ต้องมีชาละวันแก้วนามาของฉัน ก็ยังมีพระ
C C อ่า โอเค
ดูพี่ดาวดูพี่ดาวอืม
ผิดพลาดนิดนึง
โอเคได้ได้